สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าจะซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone 12 ซึ่งก็เป็นราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูราคากันว่าน่าซื้อไหม ซึ่งก็จะมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับแล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนำราคาล่าสุดมาให้ท่านได้เปรียบเทียบกันนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone 12 ตอนนี้ซื้อร้านไหนถูกที่สุดนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็จัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด หก สี แต่ว่าบางสีสินค้าก็อาจจะหมดนะครับสำหรับความจุเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง ที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 12 เครื่องโมเดลไทย เครื่องศูนย์นะครับรับประกันให้ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้ก็จะมีทั้ง iPhone สิบเอ็ด ด้วยนะครับตัวเครื่องเป็นมือหนึ่งประกันศูนย์นะครับโมเดล ที เอช หรือว่าโมเดลไทย ช่วงนี้ Lazada มีแคมเปญลดราคา Payday นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับสินค้าหลายอย่างก็จะมีการลดราคาให้สำหรับราคานะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ iPhone สิบเอ็ด นะครับถ้าเป็น iPhone 12 ก็ประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิมเช็คราคากันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับราคาล่าสุดร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ iPhone 12 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ก็ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับส่วนท่านที่อยากจะซื้อเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์จากทางด้านร้าน iStudio เช่นเดียวกันขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับปิดท้ายกันที่ราคาจาก Banana ไอ ที นะครับราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์ของ Banana ไอ ที หรือว่าจะไปสอบถามโดยตรงที่หน้าร้าน Banana ก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับนำราคามาอัปเดตให้ได้ดูกันสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 12 นะครับราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่องแบบไม่ติดโปรต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตในส่วนของราคาซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับ iPhone 12 นะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านค่าย dtac กันก่อนนะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์สำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท มีให้เลือก สาม สีนะครับสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินในส่วนของรายละเอียดของแพ็กเกจมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะครับสำหรับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบ นะครับถัดมาตรงกลางก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับราคานี้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ส่วนถ้าเป็นการย้ายค่ายก็ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ราคาถูกกว่านะครับรวมไปถึงการเปิดเบอร์ใหม่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ มาดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรให้มาทั้งหมด เก้าร้อย นาที โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฉพาะ สามสิบ นาทีแรก โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ สัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ค่าโทร เจ็ดร้อย นาที แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้ แปดสิบ กิกนะครับ ส่วนค่าโทร สามร้อย นาที สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิกนะครับ ส่วนค่าโทรก็ สามร้อย นาที นี่เป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 12 มีให้เลือกเกือบจะครบทุกสีนะครับ จะขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้น ราคาเครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท โปรเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจแบบแรกเป็นโปร ais Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้น ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทาง ais นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนเครื่องเปล่านะครับ ช่วงนี้ลดราคาพิเศษจาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ลดเหลือเพียง สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทางด้านค่าย ais ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับ เป็นราคาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้สำหรับการซื้อ iPhone 12 นะครับ ซึ่งผมก็ได้สรุปทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee รวมไปถึง Banana ไอ ที นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ ไม่ว่าจะเป็นของค่าย True นะครับ dtac รวมไปถึง ais ชอบราคาของค่ายไหนมากที่สุดนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้เช่นเดียวกัน รายละเอียดของราคาโดยรวมทั้งหมดสำหรับ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ